ธราวิชัยครับ อยู่ติดกับสำนักงานหมอลำใจเกินร้อยเลยพี่น้องนะ ห่างแค่ 2 กิโลนะครับ กับงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ผูกพัทธสีมา วันที่ 2 วันเกิดบ่าวนนท์พอดีแหม โอ้ ร่วมบุญอันปิดทองฝังลูกนิมิตพอดี ข้อยดีใจหลาย สวัสดีแม่คำเพียร กดติดตามแล้ว ขอบคุณอีแม่หลายๆ ครับ ฝานบักหุ่งก้อยบักหอยเรียบร้อยแล้วนี่ ครัวเฮานะครับ เดินทางมาฮอดก็ฟ้าวเตรียมข้าวเตรียมน้ำ พอดีมาข้าวไว้ก็ได้นึ่งแล้ว สนามคับแคบเด้อแม่ มาก่อนนั่งหน้า มาช้านั่งหลัง ถ้าบ่มาก็บ่ได้ม่วนนำหมู่นะครับ สนามส่ำนี้หนึ่งเนาะ เจ้าภาพ โอ้ย คนสิเต็มบ่ ว่าซั่น โอ้ย ว่า ข้อยก็เลยว่าถ้าใจเกินร้อยมานี่บ่พอหม่องอยู่หม่องเซาดอกพ่อ ซั่นดอก เป็นงานเก็บบัตรนะครับ 150 บาท น้ำไหลไฟสว่างทางสะดวก หม่องจอดรถนี่เป็นพันๆ ไร่นะครับ เพิ่นจัดเตรียมงานไว้ มีหม่องจอดรถหลากหลาย มีติดไฟประดุงประดับ โอ้ย อลังการงานสร้าง ห้องน้ำในวัดในวาก็ไหลปานเขื่อนแตกพี่น้อง แต่หมอลำลำแล้วจักสิเป็นแนวใดเนาะ งานเก็บบัตรครับ คนสารคาม สวัสดีแม่เรนูนะครับ สวัสดีแม่สมบุญด้วยนะครับ อากาศร้อนจะนอนหลับกันได้หรือเปล่า บ่าวนนท์ บ่าวนนท์มาฮอดบ่ได้นอนหลับดอกแม่ พู้นเพิ่นไปนอนอยู่ฮ่มไม้ แม่วันนาแชร์แล้ว สวัสดีบ่าวนนท์ ว่าซั่น ร้อนบ่คะ ฮ้อนครับ ฮ้อนก็อดเอาเนาะแม่ อยากได้เงินเพิ่นต้องอดเอา เหงื่อบ่ออกบ่ได้เงินเพิ่นครับ คอนวอยเฮากำลังติดตั้งเวทีครับ บรรยากาศตอนนี้สนามส่ำนี้หนึ่งเด้แม่นี่นะครับ สนามส่ำนี้ บ่าวนนท์นึ่งข้าวถ่าแม่รัด แม่รัดกับลูกสาวแม่รัดเพิ่นไปอันอาบน้ำครับ เมื่อคืนอยู่ในไลฟ์สดกระจกตาคัก คนเข้ามาเบิ่งหลาย แม่เอเพิ่นว่า สวัสดีแม่จันทนาครับ บ่าวนนท์และทีมงานทุกคนค่ะ สวัสดีครับ สบายดีครับ สวัสดีแม่วัชรีครับ บ่าวนนท์ขึ้นเหนือล่องใต้ให้ปลอดภัยสู่มื้อเด้อลูก สาธุ เทวบุตรเทวดา นำเบิ่งนำอยู่นำสู่นำส่งลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย มีงานซุมื้อบ่ได้ส่วงได้เซา แล่นมื้อนั้นแล่นมื้อนี้ เข้าบ้านนั้นออกบ้านนี้ มอบความสุขความสนุกสนาน ให้อีพ่ออีแม่ ให้แม่เจ้าภาพ ให้พ่อเจ้าภาพเพิ่นเนาะนะครับ บ่ได้หยุดบ่ได้ส่วงได้เซา 30 มีนาคม เจอกันอีกทีนะครับ ที่หมอชิต 2 ครับ การออนทัวร์รอบที่ 3 ของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ สวัสดีบ่าวโนนคนหลังไมค์เด้อ สวัสดีเอื้อย เอื้อยฮัก สวัสดีไอ้ซ้ายครับ ไอ้สุรศักดิ์ สวัสดีคุณยาย่าครับ หายดีไป น้องแอนมาบ่ล่ะ บ่มาครับ ซ้อบ่มาเด้อ มื้อนี้ซ้อเพิ่นมีงานอยู่อันสายไหมครับ สายไหมนะครับ สวัสดีแม่สุพร สวัสดี 199 ท่าน นึ่งข้าวอยู่ สวัสดีแม่นภาพรด้วยนะครับ บ่าวนนท์แชร์ให้แล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีแม่ทับทิมครับ ฮ้อนครับแม่ ฮ้อน ข้อยก็อดเอาเนาะ ฮ้อน ฮ้อน หนาวนี่อยู่ได้ แต่ฝนตกนี่เป็นตาอยู่ยากนะ สำหรับหมอลำบ่มีหม่องอยู่หม่องเซานะครับ ข้อยเฝ้าหม้อข้าวนี่ นึ่งข้าวตากแดดพี่น้องเอ้ย สวัสดีแม่แดงครับ แม่แดงหานภูเขียว บ่าวนนท์เดินทางปลอดภัยทุกคนเด้อจ้า สาธุ สาธุ นึ่งข้าวใส่แดด ข้าว